คลิปนี้ก็จะพามาดูระบบ wishlist หรือว่า list ปรารถนานะครับที่มันจะเปิดก็ต่อเมื่อกดตู้ถาวรนะครับครบ หนึ่งร้อย ครั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ใน list เนี้ยคุณสามารถใส่เข้าไปนะครับเป็นตัวละครก็คือเป็นตัวสีทองทั้งหมด ห้า ตัว ผมขอเรียกว่าโซนบนนะครับโซนบนก็คือเหมือนกับมีดาวแสงๆออกมาเนี่ยที่ตัวเกมน่าจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นตัว top tier มั้งแล้วก็ ขอเรียกว่าตัวทองนะครับโซนล่างก็จะใส่ได้อีก สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวม่วงระดับ สี่ ดาวนะครับใส่ได้ทั้งหมด สี่ ตัว โดยเมื่อ list นี้นะครับตั้งครบจำนวนนะครับก็คือตัวทอง ห้า ตัวตัวม่วง สี่ ตัวแล้วเนี่ยคุณจะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นดังต่อไปนี้นะครับก็คือ rate ปกตินะครับไอตัวทองทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดใส่ตัวที่เป็นเข้าไปใน wishlist นะครับก็จะได้อัปเกรดขึ้นมานะครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นนะครับตัวที่เขียนว่า up นั่นแหละ ก็คือเพิ่มขึ้นมานะครับในอัตราการกดทั่วไปนะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวม่วงนะครับสี่ดาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และในกรณีที่คุณเรียกครบร้อยครั้งนะครับคือหนึ่งร้อย roll เนี่ยไอตัวหลอดข้างล่างนะครับมันจะ ถึงที่กำหนดนะครับหนึ่งร้อยตอนนี้ผมเหลือเจ็ดสิบครั้งนะครับจะมีโอกาสในการ list ปรารถนานะครับ wishlist เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะแบ่งเป็น ห้า ตัวทองนะครับที่มันระบุไว้นะแบ่งเป็นตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันได้ ห้า ตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าถ้าเกิดคุณการันตีตัวที่เป็นตัวทองจากตรงนี้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้า ห้า ตัวนี้นะครับค่อนข้างสูงแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดคุณหลุดไปเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยแสดงว่าคุณโชคดีนะครับแต่นั่นแหละการโชคดีแบบนี้ก็คือไม่ควรนะเพราะว่าคุณอุตส่าห์เลือก wishlist ไว้แล้วนะก็ควรจะออกหนึ่งในห้าตัวนี้ หลังจากนั้นพอหลอดตรงนี้นะครับเกินหนึ่งร้อยครั้งขึ้นไปเนี่ยหลังจากนั้นคนกดนะครับไปเรื่อยๆเนี่ยทุกครั้งเนี่ยจะมีโอกาสในการได้นะครับตัวที่คุณเซตไว้ก็คือตัวทองเนี่ยตัวละ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากเดิม สอง เท่านะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวสี่ดาวนะครับตัวม่วงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เท่าจากเดิมเช่นกัน จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ก็แน่นอนนะครับตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงสองร้อยเนี่ยแม้จะ rate จะเพิ่มขึ้นก็ตามนะในการกดแต่ละครั้งแต่มันก็จะมีโอกาสในการออกพวกตัวสามดาวสองดาวมากกว่าอยู่ดีนะครับในอัตรา สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าคุณก็จะมีโอกาสในการได้ตัวสี่ดาวที่กำหนดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหลุดเป็นตัวทองเนี่ยมีโอกาสได้หนึ่งในห้าตัวนี้แน่นอน หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณยังกดแบบเกลือนะครับจากหนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงสองร้อยเนี่ยมันจะการันตีให้เลยนะครับก็คือหนึ่งในห้าตัวนี้โอกาสตัวละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความสำคัญของการเลือก wishlist เนี่ยก็คือว่าคุณจะต้องเลือกห้าตัวนี้เป็นตัวที่คิดว่าได้ตัวไหนมาก็ตามคุณได้ใช้แน่นอนนะครับ โดย wishlist ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับอ้างอิงตามข้อมูลของตัวผมเองนะครับก็คือผมวิเคราะห์จาก skill ของตัวละครที่ผมอ่านเองทั้งหมดโดยที่ประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ของผมเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าศึกษาการเล่นมาเป็นเวลาประมาณสามวันศึกษาพวกระบบต่างๆนะครับด่านต่างๆด่านผจญภัย raid boss arena ไต่หอหรือว่าโหมดอื่นๆใดๆก็ตามนะครับแล้วก็มาลองประมวลผลดูว่าตัวไหนที่สำคัญบ้าง ตัวทอง tier บนที่ผมให้ความสำคัญอันดับแรกเลยนะครับที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือตัวนี้ เป็นตัวที่ปัจจุบันยังไม่มีตู้ rate นะครับ เป็นตัวบิสกิตสาย support นะครับ การโจมตีปกตินี้ขอข้ามไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าจะพูดถึงนิดนึงละกัน ไอ้ตัวนี้มันโจมตีด้วยอัตราโจมตีเวทนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคิดตามป้องกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว sup ที่สามารถบิวตัวที่ค่าป้องกันได้นะครับ เพื่อให้โจมตีแรงขึ้น skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นอัปเกรดอุปกรณ์ cooldown ถือว่าค่อนข้างนานนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ จะเลือกพันธมิตรที่พลังโจมตีสูงสุดก็คือตัว damage ประจำทีมเรานะ ที่ปกติมักจะวางไว้ในรูปแบบที่เป็นหน้าสี่หลังหนึ่งตำแหน่งที่ด้านหลังนะครับ โดยจะเป็นการ buff เพิ่มปริมาณความเสียหายบอสนะครับในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต่อเนื่อง ห้า turn อีกการหนึ่งจะเป็นเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน ห้า turn เช่นกัน ก็คือตัวนี้เป็นสุดยอดตัว buff นะครับให้กับสายตีบอสนั่นเอง อีก skill หนึ่ง skill ที่สองนะครับ Leap Attack นะ cooldown น้อยกว่า หกสิบ วิ อันนี้จะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ สาม ตัว โดยเลือกจากศัตรูที่มีปริมาณ buff เยอะที่สุดนะครับ โดยทั้งหมดนะครับ สาม ตัวที่ว่ามาจะถูกขจัด buff ไปหนึ่งอย่างนะในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยประเภทของ buff ที่ไม่สามารถขจัดได้นะครับก็คือผลคุ้มกันความเสียหายนะครับ ความเสียหายไม่มีผล แล้วก็อำนาจก็คือประเภทอมตะนั่นเอง ก็คือล้าง buff ได้ทุกอย่างนะครับ พวกที่เกี่ยวกับการเพิ่ม status นะ แต่ไม่สามารถล้างค่าอมตะได้ โดยท่านี้ที่โจมตีสามเป้าหมายจะไม่สนพลังป้องกันนะครับในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยังค่าป้องกันยังติดอยู่อีก หกสิบ นะครับไม่ได้เจาะเกราะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยจะคิดค่าพลังโจมตีนะครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันนะครับ passive จะคล้ายๆของเจ้าเอสนะครับก็คือลดพลังป้องกันศัตรูตลอดเวลานะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นตัว debuff จึงเป็นตัวค่อนข้างสำคัญมากนะครับใน content อนาคตนะที่อาจจะมีพวกตีบอสเพิ่มเติมนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัว buff ให้ตัว damage ของเราอะ boost โจมตีบอสให้แรงสุดขีด ตัวไมเนเนอร์จะเป็นตัว buff นะครับก็คือสามารถ boost ป้องกันนะให้ยืนไหวแล้วก็ทำให้การโจมตีปกติ แล้วการโจมตีสามเป้านะครับแรงขึ้นได้ด้วย ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งตัวที่สองนะครับขอแนะนำให้เลือกตามความชอบไปเลยนะ ก็ถ้าเกิดเป็นตัวลุยด่านนะครับที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าแทโอ อันนี้น่าจะเพราะสายกายภาพนะครับเพราะว่าเป็นตัวโจมตีกายภาพที่เป็นโจมตีทั้งสนามนะครับแล้วก็เป็นทะลุทะลวงเนี่ยก็คือจัดการพวกอมตะได้ด้วยนะแล้วก็มีการเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองท่านึงก็เป็นโจมตีหมู่สองฮิตนะครับเพิ่มอัตรา cri แล้วก็ลดจำนวน turn buff ลง passive เองก็เป็นการต้าน damage นะครับถึงสามครั้งสามฮิตแล้วก็เวลาตายนะครับคืนชีพอมตะได้สอง turn เพราะฉะนั้นแทโอจึงเป็นตัวที่ค่อนข้างเด่นในการลุยด่านแล้วก็ลง พี วี พี แต่ก็แนะนำว่าในปัจจุบันนะครับแทโอถือว่าเป็นตัวที่สามารถหาในตู้ raid ได้ ก็อาจจะไม่เลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้ายอนฮีนะ เป็นตัวสายเวทโจมตีหมู่เช่นกันนะครับ มีท่าสามตัวกับท่าทั้งสนาม มีท่าโจมตีสามตัวนะครับที่แบ่งเป็นสามฮิตแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ตาม เอช พี สูงสุดศัตรูด้วย แต่จะจำกัดปริมาณ damage นะครับไม่เกินเลือดครึ่งหนึ่งของเจ้ายอนฮี skill หมู่ทั้งสนามนะครับจะเป็นแบบไม่สนพลังป้องกันนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้จะมีหลับไหลเพิ่มเติมนะครับ หลับไหลจะเป็นการให้ศัตรูทำอะไรไม่ได้ และระหว่างนั้นถ้าเกิดโจมตีจะการันตี critical นะครับ แต่ว่าจะตื่นขึ้นทันทีนะครับ ถ้าเกิดลด damage ได้มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเลือด ในการโจมตีปกติก็มีโอกาสในการแปะหลับนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย passive จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับให้กับทีมของเราทั้งทีมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจัดยอนฮีไปอยู่ในทีมเวทเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัว buff ในตัว แล้วก็กัน damage ได้สามฮิตนะครับแบบเดียวกับแทโอ แต่ว่าไม่มีความสามารถในการคืนชีพนะ ตัวถัดมานะครับที่น่าสนใจตัวก็จะเป็นเจ้าลินนะครับ อันนี้ก็เป็นสายโจมตีเวทโจมตีหมู่นะ ก็จะมีความสามารถในการแปะสับสนได้นะครับทำให้โจมตีพลาดเป้า การโจมตีทั้งสองท่าจะเป็นแบบสี่เป้าหมายนะครับ ท่าหนึ่งจะเป็นสองฮิตแล้วก็ลด turn buff อีกท่าหนึ่งจะเป็นสองฮิตเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณ damage ให้กับศัตรูเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แปะสับสน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ passive คืนชีพขึ้นมาด้วย เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างเกราะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเจ้า S แล้วก็มีการเพิ่มอัตรา critical ตามค่าพลังโจมตีของตัวเองนะครับ ก็คือจะเพิ่มได้ สามเปอร์เซ็นต์ ทุก สามร้อยห้าสิบ ค่า Attack นะ แล้วก็จะเพิ่มได้สูงสุดก็คือ เก้า stack นะครับ ก็คือ เก้าคูณสามร้อย ก็คือต้องทำพลังโจมตีให้ได้ประมาณ สามพัน จะมีอัตรา critical ตั้งต้นให้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวที่ทำอัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่อนข้างง่าย อีกตัวละครหนึ่งที่แนะนำให้เป็นตัวเลือกถ้าเกิดในทีมคุณนะครับ มีตัวสายเวทนะครับ ตั้งแต่ สาม ตัวขึ้นไปก็คือเจ้าเมลคีนะ ก็คือการโจมตีปกติมีความสามารถพิเศษก็คือว่าถ้าฝ่ายเรานะครับมีตัวเวท สาม ตัวขึ้นไปเนี่ย จะมีการนะครับทำให้การโจมตีปกตินะ ติด debuff ทวนกระแสพลังเวทในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn ได้ โดยตัวเนี้ยก็คือจะเป็นการสร้าง damage นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเป้าหมาย แล้วก็จะไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเจ้าตัวเมลคีหรือว่าตัวอื่นในทีมนะครับที่ได้รับผลนี้ แต่ถ้าเกิดหมดเวลา สอง turn นะครับ หรือว่าเป้าหมายนะครับโดนสังหารได้ด้วยท่านี้ก็จะโอนนะครับต่อเนื่องไปได้อีก สาม คนในทีมเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะย้ายได้สูงสุดก็คือ เจ็ด ครั้ง skill โจมตีนะครับจะเป็นโจมตีเป้าหมู่นะ ก็คืออันนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็จะมอบโล่นะครับให้กับพันธมิตรทั้งหมดฝ่ายเราที่เป็นตัวเวท อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น skill โจมตีหมู่เช่นกันนะครับ เป็น สอง ฮิต แล้วก็เงื่อนไขเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีตัวเวทในฝั่งเรา สาม คนขึ้นไป จะเป็นการแปะนะครับ ทวนกระแสพลังเวทนะ โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แต่จะไม่เกินนะครับ ค่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตี สามารถย้ายต่อเนื่องไปได้ด้วย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการตัด heal นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ passive จอมเวทผู้เสื่อมทรามนะครับ ก็คือให้ตัวเองได้รับพรนะ ก็คือการโจมตีความเสียหายครั้งหนึ่งอ่ะจะไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะ เพราะงั้นตัวนี้คือถือเป็นตัวที่ตายยาก ส่วนฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับ จะเป็นการลดต้านทานผลก็คือทำให้ debuff มีผลแรงขึ้นนะ ติดแรงขึ้นนานขึ้น ก็ถ้าเกิดแนะนำใน list นี้นะครับ นอกจากจะบิสกิตก็ประมาณ สี่ ตัวเนี้ยนะ ที่เป็นทั้งตัว ลุยดาแล้วก็ตัวเฉพาะทางของสายเวท แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดเป็น main ตัวแท้งแบบผมก็จะเป็นเจ้าลูดี้ จริงๆแล้วจะบอกว่าความสามารถตัวนี้เกิดจะใกล้เคียงกับตัวอีวานที่เป็นตัวแจกเลยนะครับ ก็คือการโจมตีปกตินะจะคิดจากค่าโจมตีกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามพลังป้องกันเป้าเดี่ยว แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับ โดยเล็งไปตัวที่มี buff สูงที่สุดนะ โดยจะลดจำนวน turn buff ลงนะครับหนึ่ง turn แล้วก็ damage จะคิดจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีกายภาพแล้วก็อีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์จากพลังป้องกันนะครับจึงทำค่าป้องกันให้สูงได้นะครับเพื่อ boost damage แล้วก็ stun ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn โดยท่านี้จะมีความสามารถเหมือนกับเจ้าอีวานเลยนะ อีกท่าหนึ่งจะเป็นปกติอะถ้าเกิดจะเป็นเจ้าอีวานมันจะเป็นการสร้างโล่ด้วยค่าป้องกัน แต่ว่านี้จะเป็นการ buff นะครับ link สอง turn แทนก็คือเป็นการกระจาย damage นะครับมันจะช่วยเหลือได้ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดโดน damage ตัวเดียวหนักๆอ่ะมีโอกาสตายได้อย่างเช่นเวลาการลุยด่านอย่างเงี้ยถ้าต้องการเก็บสามดาวก็คือต้องมีมีตัวที่ไม่ตายถูกไหมซึ่งบางทีอ่ะโล่ของอีวานมันไม่พอไอ้ตัวนี้เป็นการลิงก์ทำให้กระจาย damage นะครับโดนเบาขึ้นได้ ถ้าโดนแบบทีเดียวตายเขาจะกระจายไปอีกห้าตัวที่เหลือ ซึ่งท่านี้ถ้าเกิดไปพร้อมกับตัว heal ที่มัน heal แรงๆหน่อยนะก็คือถ้าจะปกป้องทีมได้ดีมากๆ passive ก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง แปดเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นตัวแทงที่อึดมากๆนะครับแล้วก็ตีแรงด้วยค่า defense นะครับแล้วก็ปกป้องทีมได้ค่อนข้างดี ตัวต่อมาก็จะเป็นของตัวทองนะครับตัว tier ล่างนะ จริงๆตัว tier ล่างก็มีหลายๆตัวน่าสนใจนะครับแต่ว่าขอแนะนำสามตัวนี้ก่อนนะครับที่แนะนำในการตีบอสโดยเฉพาะ raid วัว ตัวแรกก็คือเจ้าเอสปาด้านะครับที่ความสามารถหลักๆเลยก็คือท่านี้นะโจมตีเป้าเดี่ยวถ้าเกิดมี stack ชำระล้างพลังเวทสี่อันก็คือจาก passive นะครับจัดการศัตรูหนึ่งตัวได้หนึ่ง stack จัดการสี่ตัวได้สี่ stack นะครับจะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ค่า max คือตั้งต้นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็คือจะเหมือนกับ Sniper แต่ว่าเป็นขั้นกว่านั่นเองนะจะสูงกว่าทั้งปริมาณ damage เอช พี แล้วก็ค่า max สุดที่คิดจากค่า Attack นอกจากนั้นก็จะมีการโจมตีปกตินะถ้าเกิดไม่ใช่ศัตรูที่ เอช พี สูงแบบเจ้าบอสปีศาจวัวนะก็จะหนึ่งครั้ง สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวท ส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับไม่แรงมาก สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็แปะ debuff เพิ่ม damage ของสายเวทเข้าไปห้า turn ตัวนี้ที่แนะนำให้เลือกนะเพราะว่าจำเป็นมากๆในการลุย raid ปีศาจวัวนะครับระดับสูงๆก็คือถ้าเกิดตัวฟรี Sniper อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณอัดสุดก็อาจจะไปได้ถึงประมาณชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดอัดสุดนะครับมันจะไปได้สูงกว่านั้นชั้นที่แปดชั้นที่เก้าก็ว่ากันไปนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขั้นกว่าของเจ้าแบ็คโรดนะครับความสามารถก็แทบจะเหมือนกันเหมือนกันนะก็คือตัวที่เป็นป้องกันหินสอง turn โจมตีปกติเพิ่มการป้องกันหินอีกสอง turn แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว buff ให้กับสายเวทมนต์ด้วยนะก็คือให้กับตัวที่พลังโจมตีสูงที่สุดสองคนเพิ่มพลังโจมตีเวท ซึ่งมันก็จะไป combo กับเจ้าตัวเอสปาด้านะครับ มีท่าโจมตีที่เป็นโจมตีหมู่เหมือนกันนะครับค่าหนึ่งนะก็คือใช้เคลียร์ลูกน้องสี่ตัวของเจ้าบอสวัวนะครับในอัตราที่สตาร์ทตั้งต้นถือว่าสูงกว่าแบ็คโรดนะก็คือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับทีมเรานะครับสาม turn ท่าโจมตีหมู่นี้นะครับใช้ขจัด buff ได้เช่นเดียวกับเจ้าแบ็คโรดนะครับก็เลยบอกว่าเป็นขั้นกว่าทั้งตัว passive แล้วก็ท่าหมู่ส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าเดี่ยวที่มีความใกล้เคียงกับเจ้า Sniper แล้วก็เจ้าเอสปาด้านะครับก็คือ damage ปกติเนี่ย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่จะเพิ่มอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี นะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะจำกัดนะครับค่า max ไม่เกินค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ก็พูดง่ายๆว่าท่านี้ต่อให้ เอช พี ศัตรูนะครับระดับเป็นแสนของเจ้าบอสวัว ก็จะโจมตีได้รวมแค่ สองร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่า ดีกว่าเจ้าแบ็คโรสในทุกด้านนะครับ เพราะว่าถ้าโจมตีเดี่ยวนะครับก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าโจมตีหมู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขจัด buff แล้วก็ป้องกันหิน สองตัวละครนี้จึงเป็นตัวละครสำคัญมากๆนะครับในการตีบอสวัวให้ได้ขั้นสูงขึ้นไป ที่สำคัญคือเป็นตัวทองที่คุณสามารถนะครับอัดหกดาวบวกห้าแล้วก็อัดทุกอย่างที่มีได้เลย ก็คือจะได้ไม่ต้องไปเสียทรัพยากรนะครับในการอัพเจ้าแบ็คโรสแล้วก็เจ้าสนิปเปอร์ ซึ่งในบรรดา raid ทั้ง สาม ตัวนะครับมังกรไฮด้าแล้วก็ปีศาจวัวเนี่ยมันจำเป็นจะต้องดันให้สูงที่สุดนะครับให้มากที่สุดเพราะว่าเราจะไปต้องหาอุปกรณ์นะระดับ หก ดาว จริงๆแค่ประมาณชั้น เจ็ด ก็สามารถหาได้แล้ว แต่ว่ายิ่งชั้นสูงมากนะครับก็มีโอกาสในการได้ หก ดาวสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นเซตที่สำคัญนะครับเพราะว่า มันคือเซต end game นะครับก็คือสายอัตราบล็อกเนี่ยก็สำหรับตัวที่เป็นพวกตัว sup แล้วก็ตัวแท้ง สายป้องกันก็จะเป็นพวกที่ใช้ค่าป้องกันในการโจมตีนะเจ้าบิสกิตก็ใช่ เจ้าลูดี้ก็ใช่ แล้วก็เซตสุดท้ายนะครับสำหรับพวกสาย damage ทั้งหมดนะต้องการค่าอัตรา critical แล้วก็การไม่สนใจพลังป้องกัน ตัวสุดท้ายที่แนะนำของตัวทองทีมล่างนะครับก็จะเป็นเจ้าปาสคาลปาสคาลเนี่ยก็คือมีความสามารถค่อนข้างเด่นมาก ใน skill ท่านี้ที่มีชื่อว่าความหายนะของยักษ์นะครับศัตรูเดี่ยวเป้าเดี่ยวเนี่ยก็คือเป็นการโจมตีไม่สนใจป้องกันสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage คิดเป็น สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีเวท แล้วก็มีอัตรา critical นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นตัวที่ถ้าเกิดใส่อัตรา cri ตัวนี้จะทำอัตรา cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายมาก แล้วก็เจาะเกราะ เพียงแต่ว่าด้วย cooldown ที่สูงนะครับ จึงต้องมีอีก skill หนึ่งมาช่วยเสริมก็คือ skill นี้ประตูสู่ความมืดนะครับใช้ทุก หกสิบ วิ จะเป็นการ reset cooldown ของท่าความหายนะของยักษ์นะครับ เท่ากับว่าท่านี้จริงๆแล้วถ้าเกิดใช้ combo กันก็คือเซตลำดับการจอ skill นะครับให้ความหายนะของยักษ์ไปก่อน แล้วก็ reset skill ด้วยท่าประตูสู่ความมืดเนี่ยท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้ได้ทุก หกสิบ วินั่นเอง นอกจากนั้นจะมีความสามารถในการต้าน damage นะครับหนึ่งครั้งด้วยแบบเดียวกับเจ้าไทโอแล้วก็ยอนฮี passive อำนาจจักรพรรดินะครับก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับตัวเองนะ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical damage critical ให้อีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือสามารถทำอัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ จึงเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับในการตีบอสเดี่ยวนะที่พลังป้องกันสูง อย่างเช่นเจ้าไฮด้าแล้วก็จริงๆบอสมังกรก็ใช้ได้เช่นกัน เผลอๆอาจจะแรงกว่าเจ้าเซอินด้วยนะ จึงไม่ค่อยแนะนำเจ้าเซอินนะครับที่มันมีความสามารถ pure ๆแค่การโจมตีเป้าเดี่ยวแรง แล้วก็เป็นการเพิ่มอัตรา critical แค่นั้น ส่วนตัวสีดาว สี่ ตัวที่นำให้เลือกนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการลุย raid บอสทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคารอนนะครับ ตัว ต้านเลือดไหลนะ ตัว heal ที่ใช้ประจำเจ้าบอสวัว แล้วก็ตัวอย่างเจ้าวิกตอเรียนะครับ ตัว ต้านอัมพาต กับเจ้าลูซี่นะครับที่ต้านติดพิษนะที่ใช้ในบอสไฮด้าทั้งสองหัว แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเจ้ายูอีนะครับตัว heal ที่มีความสามารถในการต้านเผาไหม้นะครับใช้ในบอสมังกร จริงๆแล้วตัวสี่ดาวเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องเลือกตามนี้ก็ยังได้นะเลือกตัวที่คุณขาดก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าสี่ตัวที่เป็นตัวสำคัญที่ใช้ใน raid บอสแล้วก็เป็นตัวต้านนะครับสี่สถานะที่กล่าวมา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับตัวที่เป็นสี่ดาวเนี่ย คุณสามารถ craft ได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับที่ห้องงานฝีมือ ก็คือจะตัวเนี้ยต่อสัปดาห์จะ craft ได้นะครับหลายๆตัวมากๆก็คือหนึ่งตัวต่อหนึ่งสัปดาห์ reset ตอนวันจันทร์นะครับเวลาประมาณเจ็ดโมง ซึ่งตัวที่กล่าวมาผมก็ทำการ craft หมดแล้วอย่างละตัวนะวิตอเรียลูซี่คารอนยูอีเนาะ รวมไปถึงพวกตัวแรกๆที่ใช้งานนะแบ็คโรสสนิปเปอร์ อสุราเองก็มีให้ craft นะครับใช้ในบอสไฮด้า พวกนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีตัวละครที่ฟาร์ม ruby เนี่ยก็เอามาสร้างเก็บๆไว้บ้างก็ได้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ set wishlist ในมุมมองของผมนะครับจริงแล้วก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะเพียงแต่ว่านั่นแหละตัวสำคัญที่ผมให้ความสำคัญก็จะเป็นเรื่องของการตีบอสนะครับพวก raid บอสเป็นหลักมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณหาอุปกรณ์หกดาวนะครับมาอัปเกรดตัวละครได้มากขึ้นเนี่ยตัวละครมันก็จะเก่งขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็สามารถลุยทุกคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นลุยด่านลุยหอนะครับได้ไปเรื่อยๆเอง คำแนะนำสุดท้ายในการกดตู้กาชาก็คือว่าเนื่องจากว่าตู้ถาวรมันสามารถใช้ตัวที่เป็นตั๋วฟรีนะครับกดได้เรื่อยๆ และมีโอกาสลุ้นตัวทองนะครับทุกร้อยครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สองร้อยครั้งนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก mission ต่างๆนะครับเช่น mission กลุ่มนักเดินทางพัฒนานะที่เนี่ยถ้าเกิดคุณเคลียร์ตรงนี้ได้หมดนะจะได้สิบใบนะทุกๆชั้นนะแล้วก็มีเยอะมากจนถึงนู่นเลยชั้นที่สิบห้านะครับรวมๆแล้วก็เยอะอยู่ร้อยกว่าใบ แล้วก็กลุ่มนักเดินทางฟาร์ม ruby นะครับจะได้ห้าใบทุกๆหนึ่งหน้านะ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะสิบห้าคูณห้า เจ็ดสิบห้าใบ คุณจึงสามารถปั้นตัวทองนะครับที่คุณต้องการจาก wishlist ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เพชรเลยนะครับใช้แค่ตั๋วก็พอเพราะว่าเพชรเนี่ยผมแนะนำให้คุณเอาไปลงตู้ raid นะที่จะมาทุกๆสองสัปดาห์นะครับในปัจจุบันก็จะมีแทโอกล้าหาญแล้วก็มีโฮ แต่คุณอาจจะสังเกตได้ว่าผมยังไม่ได้ใช้นะครับทั้งตัว pick up แล้วก็ตัวที่เป็นเพชรในการกดเลยเพราะว่าอันนี้ผมจะรอดูก่อนว่าตู้นะครับถัดไปที่จะมาแทนสามตัวนี้จะเป็นใครน่ากดแค่ไหนเพราะว่าถ้าสำหรับสายฟรีที่เกิดดวงไม่ดีแล้วก็ไม่ได้รีไอเดียแบบผมเนี่ยมันต้องลุ้นนะครับในการการันตีถึงสองร้อยครั้ง ก็ประมาณนี้สำหรับแนวคิดการจัด wishlist นะครับแล้วก็แนวคิดในการกดตู้กาชานะทั้งสองตู้ตู้ถาวรแล้วก็ตู้ raid ที่มันใช้ตั๋วแยกกันแต่ว่าใช้เพชรร่วมกันก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าควรจะกดตัวถาวรนะครับ wishlist เนี่ยแค่ตั๋วแต่ว่าให้เอาไปกดตู้ที่เป็นตู้ raid นะครับตัวที่คุณต้องการจะดีกว่า ก่อนจากกันไปก็เดี๋ยวจะกดให้ดูสักยี่สิบใบนะก็จะตั้ง wishlist ตามที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้แหละ
ขอให้โชคดีนะ
เรียบร้อยนะครับเกลือไป สี่ดาวแบบตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วย อ่ะมาแล้วนะครับจะได้ไหม อ่ะแสงธรรมดานะสี่ดาวปกติแล้ว ประมาณนี้นะครับได้คารอนสองตัวเลยไปตีบอสวัวต่อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ